สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ แล้วก็มีคน ใครก็ไม่รู้อ่ะดูดิ
มาเป็นตัวช่วยครับตัวถ่วงเวลา
มีแฟนยังอ่ะตัวเอง ไม่มี เป็นผัวเราไหม <laughs>
ผัวเธออยู่ใกล้อ่ะ จะโดน
นี่ค่ะเราก็มาช่วยเสี่ยหมูทำ
ช่วยเลย
อ้าว เราไม่เอาแสดงว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ช่วยจับเหรอ รอนานการช่างไม่เสร็จสักที ที่แห่งนี้มันมีอะไรแปลกๆนะคะทุกคน อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน แซม
ครับ ว่าไงครับ
ในขอเลขเบิ้งขอเลขดู เรา
แพงปะ
เราจะไปเรา
หมู่บ้านอ่ะเสียหมูนี่แหละ
คือเราเขียดหรือเปล่า
เพิ่นเครียด
เนี่ยทุกคนสังเกตดูนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จะมีผ้าเจ็ดสีผูกที่ต้นไม้ทุกต้นนะคะ เนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้ <sighs>
มีบางอย่างนะ
อือหือ
เจ้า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 
แจ๋ว
เดี๋ยวจะเชื่อมไล่อีกรอบหนึ่ง
มาเขียมอะไรปะ
ในห้องนี้
อืม สีก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ได้เลยอะตรงเนี้ย
ได้อยู
มันห่างมันห่าง
่ ซ้ายห่างซ้ายห่าง
เจ๊ะ เจ๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเกี้ยวไง
เดี๋ยว
<laughs> แซมคิดอะไร
เสียงอะไร
แซมมันสิแปลกบวกอย่างเดียว
อันนี้ อันนี้บ้านเธอเหรอ ทำไมเธอมีบ้านหลังใหญ่จัง
นี่บ้านลูกน้องเราเองอ่ะ
อ๋อ บ้านลูกน้อง
อืม
มีเมียเก็บอยู่กี่คนบ้านหลังเนี้ย
มีเมียตอนนี้เมียเข้าห้องน้ำอยู่
อืม กี่คนอะบ้านหลังใหญ่มาก เราว่าอยู่คนเดียวมันเหงาไง
ประมาณสองคนแหละ
อืม สองคน
อืมแต่เราไม่ค่อยได้อยู่หรอกช่วงนี้เราจะมาบ่อย
อืม
ใช่มาบ่อยมาแก้งาน
<laughs> นี่เป็นบ้านเมียเก็บของแซมวิ่งนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ทางนั้นเบิ่งก็เครียดอีกแหละ
อืม <laughs> หยอกเด้อ หยอกเด้อ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
หยอก
นี่เก็บเส้น
เป็นได้แค่
ยัง
แฟนเก่าที่เจ้าลืม
<laughs> อย่างนี้ต้องพาไปประกวดละแซมเนี่ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าเวลากินน่ะ
อะไร
ให้เอาทิ้งให้เรียบร้อย ไม่ได้เลยแบบเนี้ยเลอะเทอะนะ
เอาก็เห็นมาพอดีไงก็เลยทิ้งก่อน
อืม
มันจะเบิ่งน่าเกลียดนะ
<laughs>
มันจะดูน่าเกลียดเข้าใจไหม
อืม
คุณมานี่คุณไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ย
เอ้า
เออ
ทำไมว่าเราไม่ช่วยเราก็ช่วยจับไง
จับตรงไหนไม่เห็นช่วยจับแต่กล้อง
เอาก็เราไม่ได้ถ่ายตอนเราทำไง
อ๋อเหรอ อันที่จริงทำตลอดใช่ไหม
ใช่เราทำตลอด โว้ย เดกามันรถเราเลยนะคะ
อะไร
เรามาทำรถเดกานะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ
ผมว่าอายุเป็นหยังมันคือสิจะได้ทรงจั่งซี้เจหนุนมานี่หว่า
มันเอียงบ่นี่แซมว่า
เอียงดอกคันเจ้าบ่ได้หักอันนี้แล้วเชื่อมคันมันอยู่ทรงเนี่ย มันน่าจะได้อยู่ แล้วคันเชื่อมปุ๊บมันดึงบ่
ดึง
ดึงหลายบ่เอาเทียบกันบ่ล่ะ
บ่ได้อั่นยันทางหลังไว้บ่มีเลย
เอ้าไอ้เล็กฉากเจ้าอะ
บ่ถึงวัดเบิ่งมื้อเช้า
นี่นะคะ จะแล้วก็ไม่แล้ว
เฮากางออกได้บ่
ฉันสงสัยคือไอ้บอกเป็นหยังเขาคือ เขาคือมีศาลเจ้าสองหม้อง
เออ เป็นหยังวะ
เห็นบ่ฉันบอกแล้ว ดูนะ เบิ่งสังเกตเบิ่งต้นไม้ของของบ้านเขาทุกทุกทุกหม้องเลยสิมีผ้าปู
อ๋อนี่เขาเอิ้นต้นหยัง
อันนี้เขาเรียกตัวต้นอะไร
ต้นข่อย
แซม
ก็ไม่รู้
นี่พอดีเลย
พอดีเลยอะ
อ้าวยาน
จับจับจับใส่บ่แม่น
ฮะใช่ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตลับเมตรก่อนตลับเมตรอยู่เทิง
อันนี้เป็นเด็กช่วยนะคะ
เฮ้ยเหรอ บ่มี
No.